สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Runner's Journey ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ พบกับผมหนุ่ม Runner's Journey ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการซ้อมในในสภาวะแบบเอ่อ ในสภาวะ stay home นะ stay home ซ้อมยังไง ซ้อมที่บ้านนะฮะ วันก่อนก็เห็นโค้ชเดี่ยวซ้อมขึ้นบันไดเนาะ แล้วก็เห็น นักวิ่งที่เป็น elite คนนั้นคนนี้ซ้อมอยู่บ้านด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน ผมว่าจริงๆแล้วที่บ้านนี่แหละก็สามารถเป็นที่ซ้อมได้ วันนี้ก็เลยเอาบทความมามาเล่าสู่กันฟังนะ บทความที่เกี่ยวกับการซ้อมขึ้นบันได การวิ่งขึ้นบันไดนี่แหละนะฮะ ว่ามันจะมีประโยชน์ยังไง บทความที่ว่านั้นก็คือเอ่อ คือการ stair running workout to build speed and power นะครับ เป็นการวิ่งขึ้นบันไดเพื่อสร้างความเร็วและความแข็งแรงเรื่องของได้เรื่องของกำลังนะ speed and power นะฮะ ก็เป็นบทความที่อยู่ใน เว็บของ Very Well Fit นะ very well very well fit นะ นะฮะ ผมก็ ซ้อมขึ้นบันไดอยู่บ้างนะฮะ แล้วก็ เวลาไปขึ้นเขา หลังบ้านอย่างเงี้ย แบบ แบบหลังบ้านในเมืองอะไรเงี้ย เราก็ใช้บันไดหนีไฟนี่แหละ เป็นเขาหลังบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ง่าย แล้วก็ อย่างสนามบางสนามก็เป็นบันไดซะเยอะ อย่างฮ่องกงเทรลเนี่ย ก็สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นบันได บันไดเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นการซ้อมบันไดก็ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ที่หลายคนเขาซ้อมกัน วันนี้ก็เลยเอาข้อดี แล้วก็เทคนิคของการซ้อม ขึ้นบันไดมาให้ฟังกันนะครับ ว่าซ้อมยังไง แล้วก็มีประโยชน์ยังไงเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่เคยซ้อมบันไดก็ลองเอาไปซ้อมดูนะครับ การซ้อมบันไดนี่ก็ จริงๆแล้วมันจะได้ประโยชน์หลายอย่างนะมันจะเป็นการฝึกในลักษณะแบบว่า high intensity workout คือเป็นการฝึกแบบความความเข้มข้นน่ะ เหมือน เอช ไอ ไอ ที ที่ตอนนี้เขาฮิตกันแบบว่า เอ่อเป็น circuit เป็นต่อเนื่อง เพราะการขึ้นบันไดมันต้องใช้แรง มันต้องหนีแรงโน้มถ่วงเนาะ มันเป็นการฝึกแบบเข้มข้น มันจะได้ speed ได้ power ได้ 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 cardio ด้วยเรื่องของหัวใจนะ เรื่องหลอดเลือดหัวใจ นะฮะ การวิ่งขึ้นบันไดเนี่ยเป็นวิธีฝึกสำหรับ ถ้าเราอยากจะได้ความเข้มข้นแบบง่ายๆ ไวๆ เนี่ยแหละขึ้นบันไดเนี่ยแป๊บเดียวหัวใจมาเลย นะฮะ วิ่ง วิ่งขึ้นบันไดเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งที่ได้แน่ๆคือเรื่องของการฝึกความคล่องตัว นะฮะ ฝึกความคล่องตัว เพราะว่า มันต้องใช้ speed sprint ของความเร็วเท้าเวลาเราวิ่งขึ้นบันได วิ่ง sprint ขึ้นเนี่ย มันก็จะต้อง เหมือนใช้ footwork ให้มันให้มันเร็วนะในการ sprint ขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้ามเนื้อที่เราจะได้แน่ๆนะ กล้ามเนื้อที่จะได้สำหรับเวลาขึ้นบันไดมันจะได้ glute นะ glute ก็คือกล้ามเนื้อก้นนะครับ แล้วก็จะได้ quad นะฮะกล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อน่องนะกล้ามเนื้อน่องนะครับ ได้เหมือนท่าเวลาเราทำท่าพวก lunges กับ squat นั่นแหละนะฮะ เนี่ยได้ได้สามอย่างเนี่ยแน่ๆนะครับกล้ามเนื้อก้นนะฮะกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็กล้ามเนื้อน่องนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงคือ เอ่อเวลาเราไปวิ่งใน trail เนี่ย ความลาดชันของพื้นพื้นถนน พื้นทาง terrain ต่างๆเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะ มันจะมีความลาดเอียงในองศานะเวลาวางเท้าเท้ามันก็จะเอียงนึกออกไหมฮะ แต่ว่าเวลาวางเท้าบนบันไดเนี่ย ด้วยความที่บันไดมันเป็นตัดตรงนะฮะมันเป็นตัดตรงนะนึกออกไหมวางเท้าปุ๊บมันจะเท้าองศามันจะตรง มันจะไม่เหมือนแบบทางลาดขึ้นเพราะฉะนั้นการฝึกที่ที่ให้ครบมันก็อาจจะต้องไปฝึกที่แบบ ลู่วิ่งแบบลาดขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อขา มันได้ฝึกตรงนั้นด้วยไม่งั้นถ้าฝึกแต่บันไดมันก็จะไม่ได้แต่วันนี้เราจะมาพูดแต่เรื่องของ การฝึก บันไดนะครับ การฝึกบันไดขึ้นบันไดนะ ได้กล้ามเนื้อก้นนะได้กล้ามเนื้อต้นขาได้กล้ามเนื้อน่อง แบบเดียวกับที่ทำ lunges กับ squats นะครับ แล้วก็การ เขาเรียกว่าอะไรการวิ่งขึ้นบันไดเนี่ยมันเป็นลักษณะของ เอ่อ การ การฝึกแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนการระเบิดพลัง เหมือนการระเบิดพลังที่เน้นเป็นเรื่องของ strength กับ speed นะเพราะว่า มันจะ มันจะเหมือนการ หดและคลายกล้ามเนื้อแบบฉับพลันในขณะที่เราวิ่งขึ้นบันได คล้ายๆกับการฝึก เอ่อ plyometric ประเภทพวก jumping การกระโดดนะ เอ่อการกระโดดแบบงอเข่าย่อตัว bounding นะ bounding คล้ายๆแบบ ท่าจิงโจ้อ่าท่าจิงโจ้เหมือนที่น้อง โยธินทำให้ดูอันเนี้ย มันเป็นการระเบิดแบบหดคลายกล้ามเนื้อแบบแบบฉับพลันนะพวกกระโดดพวกงอเข่าย่อตัวพวก bounding พวก hopping อ่าพวกกระโดดเขย่งอะไรเงี้ย คล้ายๆกันการวิ่งขึ้นบันไดก็เหมือนกันได้ได้ในลักษณะเดียวกันเหมือนระเบิดพลังขึ้นมาหดและคลายแบบฉับพลัน เป็นแบบ interval ช่วงสั้นๆเนาะ มันมันมันจะเป็นการฝึกแบบ มันจะได้ตรงนี้ด้วย เอ่อแล้วก็มันเป็นการฝึกแบบต้านแรงโน้มถ่วงนะฮะ ด้วยความที่ เวลาเราขึ้นบันไดแน่นอนองศาของบันไดมันชันกว่าองศาของความลาดเอียงภูเขาอยู่แล้วนึกออกไหมบันไดมันก็จะขึ้น step สูงไวเพราะฉะนั้นการฝึกแบบเข้มข้นอย่างนี้เวลาไปฝึกเขาเป็นเนินแบบ เป็นเนินองศาที่ต่ำกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยของบันไดเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นเป็นการปีนเขาที่ง่ายขึ้นนะเมื่อเราไปฝึกบันไดบ่อยๆเราไปปีนเขามันก็จะง่ายขึ้น แต่ก็อย่าลืมที่จะฝึกองศาความลาดเอียงของขาเนาะเช่นไปฝึกขึ้นบันไดแล้วมันก็จะได้เรื่องระเบิดพลังเรื่อง strength เรื่อง power เรื่อง เอ่อ เอ่อความความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจแล้วเนี่ย แต่ว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่เอนองศาของการวางเท้าเวลาลาดชันขึ้นเนี่ยบางทีก็ต้องไปฝึกตรงนั้นกับลู่วิ่งเช่นเปิดลู่วิ่งสิบห้าองศา เปิดลู่วิ่งสุดเลยใครมียี่สิบก็ปรับ incline ยี่สิบแล้วก็เดินขึ้นมันก็จะได้กล้ามเนื้อตรงน่องตรง ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันเหมือนจริงขึ้นมากขึ้นกว่าซ้อมแต่บันได นะฮะ คือการฝึกบันไดมันก็จะมันเข้มข้นกว่าอยู่แล้วล่ะมันเข้มข้นในแง่ของความชันชันกว่า นะฮะ แต่แต่ไม่นับพวกภูเขาที่มันชันชันนะเอออันนั้นมันก็ชันเหมือนพวกเขาแหลมเขาอะไรเงี้ยที่มันชันอันนั้นนะโอเคชันชันกว่าแต่บันไดมันจะชันโดยธรรมชาติของมัน นะฮะแล้วก็การวิ่งขึ้นบันไดเนี่ยแน่นอนว่า มันเป็นความฝึกการฝึกแบบ เข้มข้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเพิ่ม heart rate แบบเร็วมาก ในเวลาที่แบบสั้นๆอ่ะเช่นเราขึ้นสักสามชั้นเนี่ย สามสี่ ชั้นเนี่ยเราหัวใจเรามาละ ปกติเราวิ่งแนวราบกว่าเราจะบิ้วหัวใจขึ้นมาใช่ไหม อันนี้มันจะเข้มข้นกว่ามากเพราะฉะนั้น การฝึกแบบนี้สิ่งที่ได้ก็คือมันต้อง มันต้องหายใจ ให้เร็วเพื่อเอาออกซิเจนเข้ามาแล้วการฝึกแบบนี้มันจะไปช่วยเพิ่ม วี โอ ทู max มีมีรายงานบอกว่า มีมีรายงานในการตีพิมพ์ของ Business Journal นะ of Sport Medicine นะ ในปี สองพันห้า นะ เขาบอกว่าการขึ้นบันไดแบบนี้การปีนเนี่ย ห้าวันต่อสัปดาห์เนี่ย ภายในแปด week เนี่ย จะ improve วี โอ ทู max ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในผู้หญิงอันนี้อันนี้เป็นการตีพิมพ์ในวารสาร สปอร์ตนะก็ จริงๆก็ก็ช่วยแหละมันเป็นช่วยแบบ shortcut อ่ะมันมันเป็นฝึกแบบ intensity อ่ะมันเข้มข้นอ่ะมันก็จะได้ช่วยเรื่อง วี โอ ทู max นะฮะ ย้อนย้อนกลับไปนิดนึงสิ่งที่ได้นะสิ่งที่ สิ่งที่ได้แน่ๆก็คือกล้ามเนื้อนะ แล้วก็ วี โอ ทู max กล้ามเนื้อก็เป็นพวกกล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อน่องนะเหมือนทำ lunges เหมือนทำ squat แต่ไม่เบื่อ เพราะฉะนั้นการไปฝึกแบบนี้ก็ ก็เหมือนวิ่งขึ้นหรือเก้า เก้า สอง เก้าก็ได้นะ มันก็จะได้เหมือนทำท่า lunges squat โดยอัตโนมัติแล้วก็เป็นการฝึกแบบ plyometric นะก็คือฝึกแบบเน้น ผสมระหว่างความแข็งแรงและความเร็วแบบ หดและคลายตัวของกล้ามเนื้อแบบฉับพลันคล้ายๆการกระโดด jumping การ กระโดด งอเข่าย่อตัว เหมือนที่เขาฮิตกันกระโดดขึ้นเบาะขึ้นอะไรเงี้ย bounding แบบกระโดดจิงโจ้ทำท่าจิงโจ้ hopping กระโดดเขย่งกล้ามเนื้อมันระเบิดพลังในเวลาฉับพลันหดและคลายตัวมันเป็นการฝึก เพื่อสร้างความแข็งแรงและ speed นะการฝึกแบบนี้มันเป็นการฝึกแบบ ความแข็งแรงและ speed ขึ้นบันได นะครับแล้วที่แน่ๆก็คือ วี โอ ทู max นะเพราะว่าขึ้นบันไดแน่นอน ต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นชันนะชันกว่าขึ้นภูเขาปกติ เวลาไปฝึก ใน trail จริงๆที่ขึ้นภูเขา มันก็ง่ายเลยแล้วก็เพิ่ม วี โอ ทู max แน่ๆนะเพิ่ม วี โอ ทู max ทีนี้คำถามก็คือเมื่อมันดีแบบนี้ละดีได้ทั้งกล้ามเนื้อได้ทั้งเพิ่ม วี โอ ทู max เนาะ แล้วก็มันเป็นการฝึกแบบความเข้มข้นเนาะเป็นเป็นเป็นอยู่ในโปรแกรมเวลาวันที่ฝึกเข้มเข้มข้นๆนะ เอาไอ้นี้ไปใส่ได้คำถามต่อมาคือแล้วแล้วจะฝึกที่ไหนนะ อย่าง เคยสัมภาษณ์นักวิ่งทีมชาติเขาก็จะฝึกที่ stadium นะบันไดตรง stadium เนาะ แต่ถ้าเราอย่างเราเนี่ย เมื่อก่อนเราก็อาจจะแบบบันไดใน park นะในในสวนนะถ้าในสวนมีบันไดมี step ก็เป็น step เล็กๆไม่กี่ขั้น เจ็ดแปด ขั้นก็ได้วิ่งขึ้นวิ่งลงนะเป็น outdoor แต่ถ้าช่วงนี้ก็อาจจะบันไดบ้านถ้ามีสองชั้นนะเหมือนเหมือนที่เห็นโค้ชเดี่ยวทำบันไดขึ้นบันไดลงบันไดขึ้นบันได หรือเป็นบันไดหนีไฟถ้าอยู่คอนโดซึ่งผมก็ใช้อยู่แต่บันไดหนีไฟผมซ้อมสองแบบนะฮะ ก็คือ เอ่อ คือถ้าอย่างที่เคยพูดไปแล้วถ้าขึ้นยาวของผมมันสี่สิบแปดชั้นถ้าขึ้นยาวเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้อะไรเมื่อตอนขึ้นไปเลยชั้นสิบขึ้นไปละสิบ ยี่สิบ สามสิบมันจะไม่ค่อยได้อะไรมันจะได้แต่แบบ เออมันจะไม่ได้ speed อ่ะเพราะมันเดินละนะแต่ถ้าเราแบบวิ่งขึ้นห้าแล้วก็ลงห้าจริงๆห้าชั้นพอแล้ว ห้าชั้นก็ก็ ก็กำลังดีที่ได้ sprint นะได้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  speed ได้ speed ของขาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น บันไดของตึกเนี่ยก็เป็นทางเลือกเนาะแต่เขาบอกว่า เอ่อ ไอ้ step machine น่ะที่มันเป็นการปีนน่ะ อันนั้นน่ะมันจะไม่ ไม่มันจะสู้การขึ้นบันไดจริงๆไม่ได้นะเพราะการขึ้นบันไดจริงๆมันจะโฟกัสกล้ามเนื้อมากกว่าแล้วก็ มันจะต้องใช้ control ของกล้ามเนื้อมากกว่า นะนึกออกไหมเคยเห็น step ที่เป็น step machine climbing อะไรอะไรพวกนั้นที่เป็นปีนหรือ หรือหรือ step ที่เป็น step โยกโยกแล้วก็ ขา ขาก้าวเป็น step ขึ้นนะฮะ อันนั้น ไม่ไม่เหมือนสู้สู้บันไดไม่ได้อันนี้เขาบอกมานะใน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 บทความเนาะซึ่งผมก็เคยลองทั้งสองแบบนะ แน่นอนโฟกัสของกล้ามเนื้อมันมันสู้เราขึ้นบันไดจริงๆไม่ได้เหมือน เวลาเราเล่น machine ไม่ว่าจะเครื่องไหนก็ตาม เทียบกับเราเล่นตัวเปล่าหรือเราเล่นกับถือเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร weight น้ำหนักเนี่ย มันจะต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยในการ control แต่ว่า machine มันล็อกมันล็อกนิ่งมันตาม step นะ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่า ถ้าแบบได้กล้ามเนื้อมัดเล็กเรื่องของ balancing เนี่ยมันสู้พวกขึ้นบันไดเปล่าๆไม่ได้ นะฮะ ทีนี้มาถึงอ่ารู้แล้วว่ามันดียังไงนะมันดีเรื่องกล้ามเนื้อเนาะมันดีเรื่องกล้ามเนื้อมันดีเรื่อง vo two max ด้วย นะฮะแล้วก็มัน สามารถวิ่งได้ที่ไหนบ้างก็บันไดเนี่ยบันไดง่ายๆเนี่ยบันได บันไดบ้านบัน stadium ใน park บันไดหนีไฟเนาะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นนะเขาก็แนะนำว่า ตอนเริ่มต้นช่วงช่วงแรกๆของการเริ่มต้นอย่าเพิ่งวิ่งเนาะอย่าเพิ่งวิ่งทันที สัก สองสามครั้งของการ workout ให้เน้นไปที่การเดินขึ้นเพราะหัวใจมันยังไม่ชินนะกล้ามเนื้อมันยังไม่ชินด้วยนะเพราะเดี๋ยววิ่งขึ้นเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเจ็บนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ workout ในครั้งต่อไปจะจะไม่ไหวนะเพราะฉะนั้น ก่อนเริ่มต้นทำให้กล้ามเนื้อมันชินก่อนเริ่มต้นด้วยการอย่างเงี้ย warm ก่อน warm ห้าถึงสิบนาทีอันนี้ ดึงหัวใจให้ขึ้นมานะดึงหัวใจให้ขึ้นมาให้พร้อมให้กล้ามเนื้อมันโอเคก็เหมือนปกติฮะ warm แล้วก็อย่าวิ่งทันทีนะให้เริ่มเดินนะฮะแล้วก็โฟกัสที่แกนกลางลำตัวให้ ให้หัวเชิดนะหัวหัวเชิดขึ้นนะหัวตั้งตรงเนาะ แล้วก็ตามองตรงไป อย่ามองก้มที่เท้านะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องทำให้ตัวตรงแล้วก็วิ่งขึ้นไป นะฮะอันนี้คือแล้วก็จุดสูงถ่วงก็อยู่ตรงกลางนะ ที่สำคัญคือ ตามองตรงไม่มองเท้า นะครับแต่จริงๆก็ ถ้าถ้าช่วงแรกๆก็อาจจะมองเท้าได้แหละแต่ว่าคือ position ของหัวของสายตามันก็ควรจะเป็นตรงเนาะไม่ก้มไม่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 โค้ง ไม่เอ็นไม่เอ็นจนเกินไปให้ตั้งตรง ทีนี้พอทำไปเรื่อยๆสัปดาห์ต่อๆไปก็อาจจะเริ่มต้นวิ่งได้นะฮะเมื่อหัวใจมันชิน หรืออาจจะก้าวทีละสอง step ก็ได้นะฮะทีนี้ ขึ้นไปเนี่ยอาจจะอย่างที่บอกสิบชั้นหรือห้าชั้น แล้วก็ช่วง rest ก็คือช่วงพักเนี่ย มันคือช่วงของการเดินลงบันไดละ ใช้ช่วงเดินลงบันไดลงมาเป็นช่วงพักช่วง rest แล้วก็กลับทำซ้ำขึ้นไปคำถามคือเราจะต้องทำ กี่เซตเนาะก็แนะนำง่ายๆว่า สิบเซตต่อหนึ่ง workout อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ความยาวของบันไดมันแค่ไหนกี่ชั้นนะ ก็ก็ลองลองดูว่าสิบเซตนั้นเนี่ย เราเหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบพอดี max พอดีนะเอาให้แบบได้สิบ หรืออาจจะลดลงมาก็ได้ถ้าบันไดมันสูงมันชันเช่นสมมุติ ถ้าถ้าผมคิดว่าผมจะ วิ่งสักห้าชั้นผมก็อาจจะสิบเซตได้นะแต่ถ้าผมจะวิ่งขึ้นสิบชั้นเนี่ย ก็อาจจะเหลือสัก ห้าเซตอันนี้ก็แล้วแต่โดยที่ ระยะเวลาในการ workout ก็ให้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ไปดูเอาเวทน้ำหนักเอาเนาะ workout แบบเข้มข้นมันก็ไม่ควรจะเกินสามสิบนาทีอ่ะ ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็กำลังดี แต่ว่ามันต้องเป็นความเข้มข้นแบบตลอดทั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนาะแล้วก็โดยมีการพัก ในช่วงระหว่างลงบันไดก็อาจจะดีไซน์เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ขึ้นห้า แล้วก็ลงมาขึ้นห้าลงมาทำสิบครั้งแบบนี้ก่อนฮะ โดยที่แบบช่วงแรกนะ workout ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็อาจจะเป็นเดินก่อน หลังจากนั้นพอเริ่มแข็งแรงนะพัฒนากล้ามเนื้อพัฒนาการหายใจ เริ่มชินก็อาจจะเป็นวิ่งขึ้นละ แล้วก็ ให้ใส่ของการ workout ของการแบบขึ้นบันไดเนี้ย ไปอยู่ในวันประจำที่จะต้องซ้อมความเข้มข้นนะวันอื่นเป็น easy ใช่ไหมวันนี้ก็วันเข้มข้นเราก็อาจจะเอาอันนี้มาใส่ลงไปในวันนี้ก็ได้ สัปดาห์หนึ่งก็ไม่ควรจะเกินสองครั้งนะกำลังดี นะครับก็ เอาให้ชัวร์ว่า เอาให้ชัวร์ว่า วอร์มไม่ถึงก่อนแล้วค่อยทำเนาะแล้วก็ อย่าเพิ่งเร่งที่จะวิ่งขึ้นเพราะ แน่นอน ถ้ากล้ามเนื้อไม่คุ้น อีกสองวันต่อมาไม่ใช่ไม่ไม่ เราจะเราจะแบบล้าแล้วเราจะ เราจะซ้อมอย่างอื่นต่อไม่ได้นะออกไหมเดี๋ยวเราจะไปซ้อมแบบ easy run หรือ long run อย่างอื่นต่อไม่ได้ นะครับช่วงแรกๆอย่าให้มัน อย่าให้มันหนักเกินไปเพราะว่าเราไม่คุ้นคุ้นเคยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการลงบันไดเนี่ย ให้ระวังเรื่องหัวเข่า เพราะว่าถ้าหัวเข่ามีปัญหา ไม่แนะนำให้ให้ใช้ workout นี้นะฮะ การ การการลงบันไดในช่วงแรกๆของการ workout ให้ลงแบบ นุ่มที่สุดเบาที่สุดอย่ากระแทกอย่ากระโดดลง สองสาม ขั้นเนี่ยไม่ควรกระโดดลงเลยไม่ควรเรา คือคือคือไม่คุ้มนะเพราะเพราะว่า เราฝึกขึ้นมากกว่าฝึกลงเนาะ แต่แน่นอนอะเวลาเรา เราวิ่ง trail แน่นอนมันต้องมีวิ่ง downhill เนาะแต่คำแนะนำของ workout นี้ให้ฝึกขึ้นนะแล้วก็การลงเอาให้นุ่มนุ่มที่สุดอย่ากระแทกนะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาเจ็บให้ฟังสัญญาณร่างกายแล้วก็ปรึกษาหมอถ้าเขามีปัญหาก็ workout นี้ก็ไม่ควรนะ ก็ควรจะไปใช้แบบอื่นเอาเช่น ลู่วิ่ง incline สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอะไรประมาณนั้นหรือแบบเป็น machine step step ขึ้นไป นะครับแน่นอนว่า ช่วงแรกๆก็ ช่วงแรกก็อาจจะยากหน่อยแต่ว่าพอพอต่อต่อไปก็อาจจะคุ้นชินนะฮะ เคยขึ้นบันไดเนี่ยแหละ แต่ว่า คือจะบอกยังไง ไอ้เรื่องของ power กับ strength speed เนี่ยมันจะไม่อยู่กับเรานานถ้าเราแบบล้างลาไปอย่าง วันก่อนขึ้นบันไดเคยขึ้นสี่สิบแปดชั้นได้สองรอบหรือขึ้นสี่สิบแปดชั้นโดยไม่หยุดนะจะวิ่งจะเดินก็ตามพอไม่ได้ไปวิ่งนานๆเนี่ย เหมือน vo two max มันตกด้วยแล้วก็ มัน เอ่อ strength มันไม่ได้นะ ขึ้นไปเนี่ยสี่สิบแปดชั้นต้องพักสามครั้งเพราะฉะนั้น อาจจะทำ ช่วงแรกๆไม่เคยทำเลยก็อาจจะ จะจะค่อยๆก่อนนะแล้วก็แนะนำว่าให้เป็น เป็นเซตๆไป interval ไปนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อเริ่มต้นนะฮะ วอร์ม ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ช่วงแรกๆก็ให้เดินก่อนนะฮะ ช่วงแรกของการ workout ครั้งแรกๆนะพอครั้งที่สองครั้งที่สามก็เริ่มวิ่งนะครับ ใช้ช่วง เดินลงบันไดกลับมาเป็นช่วงพักแล้วก็ขึ้นกลับไปทำซ้ำให้ทำสิบเซตนะฮะสิบเซตสิบเซตนี้อยู่ใน ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จะกี่เซตนี่มันขึ้นอยู่กับว่า ว่าบันไดเราสูงชันแค่ไหนเช่นบันไดเราอาจจะแค่บันไดบ้านชั้นเดียว เราก็อาจจะยี่สิบเซตได้แล้วแต่ก็ก็ลองดูให้ให้พอดีกับ สามสิบ นาที ที่จะต้องทำนะเป็นความเข้มข้นที่จะต้อง ก็ต้องฝึกเพื่อให้ได้ speed กับ power นะ เป็นเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ เอ่อ วี โอ ทู max เพิ่มด้วยนะแต่ วี โอ ทู max มันก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะเพราะว่า จริงๆมาแล้วมันก็อยู่ที่หลายอย่างเช่นเรื่องของ endurance เรื่องของ เอ่อการ การบริหารพลังงานในระหว่างวิ่งด้วย วี โอ ทู max ไม่ใช่คำตอบเคยไป test กับหมอแอร์นะฮะแล้วก็ แล้วก็มันก็คือเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งเพราะว่า แต่ว่ามันก็บ่งบอกแหละว่าคุณฟิตแค่ไหนของการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในช่วงหนึ่งในการออกกำลังกายเนาะแต่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ทุกคำตอบเนาะ วี โอ ทู max เยอะก็ไม่ได้หมายความว่าว่าจะแข็งแรงที่สุดหรือว่าจะเร็วที่สุดนะมันจะมีหลายๆอย่าง นะครับนั่นก็คือเรื่องของการ ฝึกวิ่งขึ้นบันไดนะเป็น high intensity workout แบบเข้มข้นนะได้ speed ได้ power ได้ วี โอ ทู max ได้ glute ได้ quad ได้กล้ามเนื้อน่องนะ แล้วก็ได้เหนื่อยแน่นอน ก็ลองดูนะครับวิ่งที่บ้านหรือจริงๆก็เป็น step ก็ได้ step แต่ว่า แต่แต่บันไดมันก็จะแบบต่อเนื่องมากกว่าอาจจะสองชั้นสามชั้นบางคนก็ใช้แบบนี้วิ่งขึ้นบันไดสะพานลอยอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ไม่แนะนำว่าให้ไปที่ไหนออกข้างนอกแนะนำให้อยู่แต่ในบ้านนะ หรือถ้าใครมีคอนโดก็แนะนำว่าขึ้นคอนโดสักห้าชั้นก็ได้นะห้าชั้นแล้วก็ลงมาแล้วก็ห้าชั้นแล้วก็ลงมาฝึกความเข้มข้น คล้ายๆ Hill Repeat นะฮะ นะครับ โอเคอันนี้ก็เอามาจาก ผมแปลมาจากบทความในใน เว็บที่เกี่ยวกับ เดี๋ยวนะ เว็บเว็บนี้ก็ดีนะ เว็บที่ชื่อว่า very well fit นะลองลองลองเข้าไปดูก็ได้เขาเขามีหลายอย่างสำหรับ beginner advanced อะไรเงี้ยก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องวิ่งโดยเฉพาะ ก็เดี๋ยวพยายามจะไปหานั่นหานี่มาที่มัน relate กับว่าช่วง stay home ว่าช่วงนี้จะใช้อะไรยังไงบ้างก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วก็มา แชร์แชร์กันใครมีอะไรก็ ก็แบ่งปันกันได้ล่าสุดก็มีคนแชร์เรื่อง เอ่อเรื่องของลู่วิ่งมาหลังจากที่ฟังพอดแคสต์ไปนะฮะ ก็ก็แชร์มาเรื่องการซ่อมลู่วิ่งเออเป็นไอเดียที่ดีเนาะ เป็นลู่วิ่งที่ที่เขาซ่อมเองนะ ก็ ก็ คือคือคืออยากให้มี feedback อยากให้มีการสื่อสารแบบนี้ว่า เออฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเนาะหวังว่าจะได้สนุกกับการทำอะไรใหม่ๆบ้างสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นบันได ขึ้นบันได ก็สามารถเป็นการซ้อมได้นะครับแล้วก็เป็นการซ้อมที่เข้มข้นด้วย ขอให้ฟังเสียงร่างกายตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาหัวใจอะไรเงี้ยก็ต้องระวังหน่อยว่ามันเป็นการฝึกแบบมันเข้มข้นอ่ะการขึ้นบันไดอ่ะมันเข้มข้นค่อนข้างเข้มข้น นะครับ โอเคจนกว่าจะเจอกันใหม่กับ Runner's Journey Podcast นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ